สวัสดีครับท่านผู้ชม เที่ยงเที่ยงมื้อนี้ คุณตาวิถีไทยก็เอาต้นไม้มารีวิวอีกเช่นเคย เที่ยงเที่ยงนี้คุณตาเอาต้นอะไรมารีวิวหรือดูใบมัน สวยงามเป็นลายๆเป็นด่างๆว่าซั่น <laughs> นี่เป็นลายๆเป็นด่างๆนี่คือสาคูด่างท่านผู้ชมไหม ต้นสาคู คุณตาวิถีไทย ต้นสาคูที่พูดถึงนี่คือต้นสาคูที่เอามากินได้ใช่ไหม ที่เราขุดเอาหัวของเขามาแล้วก็มาต้ม หัวสาคู ที่พ่อแม่เฮาสมัยตะเก่าตะกี้ซื้อมาแต่ตลาดเนี่ยซื้อมาแล้วก็เอามาต้ม หรือบอสั้นเขาก็ต้มเรียบร้อยแหละเนาะสาคูต้ม หัวสาคูต้ม กิน สมัยยังน้อยๆเคยได้กินอยู่ได้แม่เราซื้อมานะ ซื้อมาอ้าวซื้อมาให้ลูกๆกิน แซ่บบ่ซั่น จ้ำเกลือในจักน้อย มันสิมันๆต้มหัวขาวๆ เคยได้กินอยู่หัวสาคู สาคูต้ม คนที่เขาปลูก เขาก็สิเอามาต้มแล้วก็เอามาขายแต่อันนี้เป็นสาคูด่างนะ ซึ่งก็เป็นญาติๆกับต้นสาคูธรรมดานี่แหละนะแต่ว่ามันมีเป็นไม้ประดับไม้ ดอกไม้ประดับใบตัวนี้ประดับใบเนาะสวยงาม ซึ่งคือมันทัดจาก ที่เอามาปลูกกินว่าง่ายๆไป ปลูกเพื่อความสวยงามสาคูด่าง เวลาที่คนเขาจัดสวนจัดอย่างนี้เขาก็สิซื้อไปปลูกไว้เนาะมันงาม สรรพคุณอันดับแรกของสาคูด่างนี่ก็คือหนึ่งเป็นไม้มงคล ปลูกไว้ที่ไหนก็จะเป็นมงคลที่นั่นเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมเพิ่นว่า เรียกลูกค้าได้ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อบ่เชื่อก็บ่เป็นหยังเนาะ <laughs> หรือใครอยากจะมา เสริมเติมเนาะเพิ่มเติมเป็นวิทยาทานบางคนฮู้หลายก็ฮอดคุณตาวิถีไทยคุณตาวิถีไทย นอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้วยังเป็นไม้ฟอกอากาศนะนี่ต้นสาคูด่างนี่ ปลูกไว้ก็จะคลายออกซิเจนออกมาทำให้บรรยากาศแถวๆนั้นรู้สึก สดชื่นนะ บอก บางคนมา บอกกล่าวเล่าสิบถึงคุณสมบัติของต้นสาคูด่าง ประการต่อมาเป็นไม้ประดับสวยงามไม้มงคลไม้ฟอกอากาศไม้ประดับสวยงามเห็นบ่ ปลูกไว้ที่ไหนก็จะสวยงามที่นั่นใบของเรานี่เห็นบ่ สีด่างๆนะสีด่างๆ <laughs> และเป็นไม้แห่งการเรียนรู้คุณครูสามารถที่จะเอาต้นสาคูด่างอันนี้ มาใช้ให้นักเรียนได้ฝึกได้เรียนได้สอนนะ ได้ฝึกในเรื่องของ ศิลปะวิชาศิลปะ นะวิชาการงานพื้นฐานอาชีพ วิธีการเพาะปลูกวิธีการเลี้ยงวิธีการปักชำต้นสาคูด่างเห็นบ่ เรียนและก็เรียนภาษาต่างๆก็สามารถที่จะเอามาใช้เรียนได้อย่างเช่นให้นักเรียนได้ฝึก เขียนคำว่าสาคูด่าง รู้จัก เขียนภาษาไทยนะ และยังเป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณอีก ห้างร้านบริษัทนะเจ้าของกิจการอยากจะสมนาคุณ ลูกค้าก็เอาต้นสาคูด่างอันนี้มาให้ลูกค้าแจกเอามาแจกให้ลูกค้าเอาไปปลูกนะ บางคนจับฉลากได้ของรางวัลมากมายแล้วตู้โทรทัศน์พัดลมตู้เย็นแล้วยังได้ต้นสาคูด่างไปปลูกอีกนะป้าคักคักคัก บางคน เอามาทำเป็นต้นไม้เศรษฐกิจเปิดกิจการร้านขายต้นไม้เห็นบ่ ตาทกคักขนาด ขายส่งทางออนไลน์ขายส่งทาง Facebook YouTube Line นะสร้างรายได้สร้างอาชีพ โอ้ ได้การ สรรพคุณหลายอย่างเพอๆ เป็นทั้งยาสมุนไพรด้วยเป็นทั้งอาหารเป็นทั้งสมุนไพรด้วยได้นี่ต้นนี่ นะสาคูด่างนี่ <laughs> เป้าไล่มาหมนูไม้มงคล ไม้ประดับสวยงามไม้ฟอกอากาศไม้แห่งการเรียนรู้ไม้แห่งการขอบคุณ ไม้เศรษฐกิจ ไม้ เป็นอาหารนี่แล้วก็เป็นสมุนไพรอีกนะ <coughs> ขออภัยครับโอ้หลายหลายหลาย สรรพคุณมากหลายอีหลีบางคนบอกว่าเป็นไม้ส่งออกคุณนะขายออกทางต่างประเทศผู้ใด ก็เจ้าสั่งบานเถาะไปมันก็เลยแพงเพิ่นว่าถามคุณตา ต้นสาคูด่างนี่มันคือแพงคือยังแพงแท้ถามยามใดก็ยัง200 300ขึ้น มันเป็นต้นไม้ส่งออกนอกเพิ่นว่ามันก็เลยแพงเพราะมันสิอึดมันสิอึดมันหายากเพิ่นว่า <laughs> สิแม่นความเขานะที่คุณตาไปเดินเลาะหาเบิ่งในตลาด นัดนี่แต่ละอาทิตย์แต่ละสิบ่มี สาคูด่างนี่สิมีแค่บางเจ้าแค่นั้นเองนะมีกระแพงเข้าไปถามกระแพงโลดต้นซำนี่เท่าใดนี่300 400ผู้ต้นซำนี่นะโอ้ อันนี้ยังบ่ได้เปลี่ยนเดี๋ยวสิเปลี่ยนกระถางเนาะคุณตาวิถีไทยเพราะว่ามันอันนั้นแล้วมันต้นมันใหญ่ขึ้นละเดี๋ยวต้องเปลี่ยนกระถางเพื่อเขาจะได้ ขยายต้นออกเยอะๆเอาละสำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีเมื่อหุ่งเมื่อหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ <coughs> เดินทางไปใสมาใสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 และกระสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่องในเที่ยงวันนี้ก็คือ สาคูด่าง ไม้มงคลไม้ฟอกอากาศ ไม้เศรษฐกิจไม้แห่งการเรียนรู้ไม้แห่งการขอบคุณ เป็นต้นไม้ที่ใช้เป็นอาหารและสมุนไพร ครับท่านผู้ชม